ของงวดนี้ก็เข้าเจ็ดเก้าเด่นสามแม่นแม่นแม่น
สูตรเก่านั่นบ่ สูตรที่ว่าเผาถิ่มน่ะ
แม่นสูตรที่เผาทิ้งเนี่ยนี่แม่นสูตรที่เผาทิ้งเนี่ยนี่
ไปลื้อมาเฮ็ดใหม่บัดนี้มันเข้าบัดนี้
แม่นมันเข้าแม่นนั่นล่ะที่ FC ติดตามตัวบังนั่นล่ะถือทั้งบนทั้งล่างนั่นล่ะ
ครับ
มื้อนี้
งวดนี้รับรอง
โอเคเหมือนเดิมสามล้าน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 ล้าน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 
สามล้าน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 
สามล้านล้านบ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 น
ถามมันบ่เข้าถามมันบ่ถือเฮ็ดจังไดมาเลยก็
แต่ว่าเขามารถรถมาจิกจิกจิกเลยจิกจิกจิกเลยจิกจิกจิกเลย
อ่าแล้วพี่น้องเอานะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับน้องแนนก็เป็นผู้เอาคนอารมณ์ดีนะครับก็ให้แนวทางแม่นพร้อม
โอเค ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนช่องนะครับผม วันนี้เรามาตามน้องแนนนะครับผมเจ็ดเก้าเม็ดเดียวนะครับผมในงวดวันที่ 16 มีนาคม 2000ครับผม วันนี้นะครับผมมาตามแนวทางอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนี่ว่าจะมีตัวเลขแนวทางอย่างไรนะครับสำหรับน้องแนนนะครับผมเดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการกดติดตามนะครับ
ยัง
สวัสดีครับน้องแนนสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องแนนครับสวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ โอ้
ครับเนาะ
ครับเนาะว่าจะออกงวดแรก
คลิปแรกปังเลยเนาะ
ปีหก
แน่นอน
ในรอบปีไหมรอบปี
ปีหกเจ็ดนี่ออกครั้ง
ผมแม่นในรอบปี
อ่า
แรกเลย
ครั้งแรกของปีนี้
ก็อ่าของครั้งแรกของปีนี้อ่าเพิ่งมีเวลาให้พี่น้องได้ติดตาม
ครั้งแรกของปีนี้ แตกโป้งดังระเบิดเลย
ครับ
อืม FC ก็ดีใจค่ะ
ได้ข่าวว่าน้องแนนก็ได้หลายเด้
ก็ได้อยู่เพราะได้ซื้อขนมกิน
เนี่ยพอได้ซื้ออัน
อื มก็ซื้อขนม
ซื้อหยังก็ซื้อได้เบิดล่ะ
น้ำพอได้ซื้อน้ำฟองกินนะ
น้ำฟอง
<laughs> พอได้ซื้อน้ำฟองมา
แม่นอยู่
มื้อนี้กินน้ำส้มก่อน
มื้อนี้กินน้ำส้มไปก่อน
อ่า คอแห้งอากาศมันร้อน
เนี่ย
อืม
อากาศมันร้อน
ก็คืองวดนี้น้องแนนก็ก็มาคิดให้ว่าเอาให้สามตัวบนก่อน เนาะคือเก่าเอาสูตรที่เคยเฮ็ดกันนั่นล่ะก็ที่มันเข้าอันที่ว่าบ่เข้าเผาสูตรทิ้งนั่นล่ะ
อืม
โตนั่นล่ะแม่นยำที่มันของปีที่แล้วมันบ่เจ็ดแปดกับเก้าหนึ่งที่มันเข้าบนล่างอ่ะ
อืม
เข้าทั้งบนทั้งล่างอ่ะ ปีที่แล้วอะก็มามามาเฮ็ดของของงวดนี้ก็เข้าเจ็ดเก้าเด่นสามแม่น
สูตรเก่านั่นบ่ สูตรที่ว่าเผาถิ่มน่ะ
แม่นสูตรที่เผาทิ้งเนี่ยนี่
ไปลื้อมาเฮ็ดใหม่บัดนี้มันเข้าบัดนี้
แม่นมันเข้าแม่นนั่นล่ะที่ FC ติดตามตัวบังนั่นล่ะถือทั้งบนทั้งล่างนั่นล่ะ มื้อนี้ก็สิเขียนเฮ็ดให้เลยเนาะ
วันนี้
จะเฮ็ดสามตัวสามตัวบนก่อน
มาแล้วก็สิ
จะให้ได้พ่อสามตัวบนก้อนบ่
ไปเลยเลยเนาะ
แม่นค่ะสามตัวบนก่อน
บ่ได้บ่ยัน
ทำตัวบน
หมึกหมึก
บ่ยันอายเปลืองค่าน้ำมันรถบ่
ปากกาของเราพร้อมหรือยัง
ฮะ
บ่ยันเฮาเปิดเปลืองค่าน้ำมันรถนั่นบ่
บ่ยันไอ้เปลืองค่าน้ำมันรถบ่สวยมาหลายรอบเลย
กะยาบ่มันมาที่เราทางเป็นโศกมันเข่าปะนี่
อุ้ยกะยา เสียเอา
บ่มีเงินเติมน้ำมันรถก็บ่ต้องมาแค่นั้นล่ะจบข่าวอืม
อุ้ยตาย จบข่าวพี่น้อง
ของอ้ายคือเก่าเนาะ
ครับทุกทีมงาน
บ่ต้องโทรหาก็ได้ดอกเพราะว่าบ่บ่มีเวลาว่างรับอ่า
ไปหาเพิ่นได้ส่งนำไปหาเพิ่นโทรหานำแหน่
ก็บ่เป็นหยังของไลน์ของอ้ายโดยตรงเลยค่ะ
ก็เข้าไลน์น้องแหนก็ได้เนาะ
ทักน้องแนนก็เหมือนเดิม เข้าไปทั้งของเจ้าช่องทางของเจ้าเลยง่าย
เอา
ถ้าผู้ใดมีไลน์มีไลน์น้องแนนกับเขาได้คือเก่า
ไลน์น้องแหนนะซั่น เพิ่นที่เพิ่นเคยติดตามน้องแหนอยู่เนาะ
แม่นเคยติดตามน้องแนนผู้เขาได้กับตามนั้นเลยก็คือว่าถ้ามีบุญวาสนาก็เดี๋ยวส่งให้กัน
ครับ
คือเก่าเพราะทาง Facebook เขาปิดกันเด้อค่ะ อันนี้ขออนุญาตเป็นการส่วนตัวค่ะ
อืม
คือการที่เราทำหวยออกไปแล้ว มันโดนปิดกั้นทาง Facebook นะคะ
อืม
อืม
อันนี้ขอแจ้งไว้ก่อน ทุกอย่างมันมีกฎระเบียบหมดเนาะ
อ่ะ มื้อนี้ก็
พอเฮ็ดพอแบบว่าเออเป็นแนวทางให้พี่น้องได้เบิ่งกันตลอดนะว่า เออ มันเป็นอ่าทิศทางเดิมบ่มันเข้าตามสูตรคือเก่าบ่จั่งซี้นะเออ มันก็เข้าเข้าอีหลีวันนี้น้องแนนก็เอาตัวที่ว่าอ่า603นี่เนาะ603 สามตัวกับ79ล่าง นี่เฮ็ดสูตรให้เบิ่งอันนี้อีอีสองตัวนี่เดี๋ยวหนูเอาไว้สักก่อนเนาะ เอาเฉพาะส่วนบนก่อนนะคะ ส่วนบนก่อนจะมีหก เจ็ด แปด เก้า สิบเนี่ยเรียงหก หกแถวเหมือนเดิม
สูตรสามตัวกับสองตัวนี่สูตรเดียวกันบ่น้องแนน
แต่อันเดียวกัน
อ๋อสูตรเดียวกัน
อืม
แต่วันนี้จะปล่อยสามตัวก่อน
ผู้ใด จ้า
สองตัวนี่สิเอาไว้คัดกรองอีกเท่านึงบ่หรือจังได
จ้าแม่นเอาแบบเป๊ะเลยไหม
อ๋อเอาให้ชัวร์
เพราะว่าเพราะว่ามัน
น้องแนนจะเอาแบบเป๊ะเลยไหม
มันหลุดเนาะ
จ้า
ๆอืม
ก็มันสลับบนสลับล่างสิไหมจึงสิบอกว่า เอ้า คือไหล่างมันคือออกบนเลขของมันต้องกันบนกันล่างอยู่แล้วของน้องแนนน่ะมันถึงซื้อบนซื้อล่างก็ได้เจ็ดแปดนั่นบ่จันขึ้นเทิงเก้าหนึ่งล่างสิสลับบนสลับล่างสินะ
อืม อืม
อืม
ชัดแล้ว เขียนใส่ใบไม้เลยเด้อ
โอเค
เขียนใส่ใบไม้นะ
อืม
แยก
เอามาหลายลูกกระดาษอะเขียนเลย
มาเป็นกระตาหนึ่งโหลดอืม
ซื้อมาเป็นปึ้งดอกกระดาษเดี๋ยวจักหน่อยเด้อพี่น้องเอาถึงเป็นเฮ็ดให้เบิ่ เลยเนาะบ่ได้ยากงวดประจำวันที่
อืม โอเค
16 มีนาคม 2567 นะครับน้องแนนนะครับ
สอง แต่ตัวนี้ก็ตัวกันเนาะแต่ว่าปีปีที่แล้วนะมันเข่าที่น้องแนนถือสามตัวตรงเนาะสี่หนึ่งเจ็ดเนี่ยเป็นเลขที่อะไรเราเราจะทิ้งไม่ได้ก็คือสี่หนึ่งเจ็ดนั่นเป็นเลขตาม
ปีนี้เป็นครั้งที่สอง
อันนี้ก็คือเลขตาม อันนี้ตามซื่อๆเด้ อันนี้สูตรก็มันก็อยู่ในช่องของสูตรเด้นี่ในช่องของสูตรนะคะ อันนี้จะบอกว่า อันนี้บ่ฮู้เด้อหนูว่าให้ซื้อกันทิ้งไว้ซื้อสี่หนึ่งเจ็ดมันเป็นเลขตามของปีที่แล้วมันเข้าสามตัวตรงนี่นี่
อยู่ใส่เนาะบ้าน
ตัวนี้ตัวกันค่ะ ตัวนี้ตัวกันก็คือเป็นหวยตามอันนี้น้องแนนแนะนำเฉยๆ
อืม
แต่จะซื้อได้ก็ซื้อหยอดไปไม่เป็นไรหยอดหยอดที่ตัวที่หนักๆอะน้องแนนจะเอาตัวนี้ให้สองหางอีกนะคะแต่จะบอกว่าเยอะก็ไม่ได้ว่ากันมันแค่สามตัวนี้เป็นเป็นเลขที่ตาม ตามของปีที่แล้ว
เขียนใส่ไปไหมนะครับน้องแนน
โอเคได้ค่ะ
เขียนเฉพาะตัวมันเล็กบัดนี้
ครับ
โอเคเนาะตัวมันเลย
น้องนั้น เอาสีเอาสีน้ำเงินนะมันค่อยชัดดี
อันนี้เพราะว่าสองตัวน้องแนนบ่ทันให้ไงให้แต่สามตัวก่อน
ขอสีน้ำเงินนะครับเขียน
เอาเอาสีน้ำเงินน้องนั้น
โอเค
เอาลายเป๊ะๆน่ะ
อือฮึ
มันค่อยตัวใหญ่ๆเลย เขียนใส่ตัวเลขมาโลดอันอันวิธีคำนวณ
โอเคตัวใหญ่เนาะ จ้า
ก็ต้องเอามันที่เป็นกระดาษ
อืม
นานอื้อบานใหญ่บ่
อืม
ตัวสำคัญขอเขียนหมดแล้วบัดที่นี้
อืม
โอ้สามหางหนึ่งดอก
อืม อันแต่ตัวที่วงไว้นั้นเป็นเลขตามเนาะ อันนี้แยกเฉพาะของสูตรเด้อันนี้เป็นเลขที่ตามซื่อ
เลขตามก็คือ
ๆเลขตาม
สี่หนึ่งเจ็ด
จ้า อันนี้เลขตามของของงวดนี้เฉยๆที่ยังไม่ออก
อืม เป็นที่เข้าใจว่าตัวเน้นเลย
อันนี้ก็คือสองตัวเนี่ยลองเน้นให้แค่สองหางนะคะ
ครับขีดเส้นใต้
สอง
สองหาง
นะครับ
ตัวบนเนี่ยที่แยกออกมาใช่
สองหางตัดเอา
มันจะมีแค่ตัวนี้หกเก้ากับห้าเก้า
มาถูกทางแล้ว
อืม
อ้าว
มาพี่น้องชัดบ่บาน
อันนี้บนนะคะ
จด บนอย่างเดียว
แมนบนอย่างเดียว อันนี้คือบนจ้าบน
บนอย่างเดียว
แต่ก็คือซื้อกันข้างล่างไว้น้ำเด้อค่ะ กันไว้แน่เพียนว่าเอาบอกตะบนกับคนซื้อเด้อซื้อเสียเอาตะบนอีกเอาหยอดไว้เอานิดๆน้อยๆก็ว่ากันไปค่ะ
สามตัวบนคือมีสามหกเก้าห้าเอ้ยศูนย์ห้าเก้า
ค่ะ อืม อือฮึ
เลขตามสี่หนึ่งเจ็ดมีอยู่แค่นี้แค่นี้เองเนาะ
อืม จ้า
ถ้าตัดสองตัวก็มีหกเก้ากับห้าเก้า
โอเค จ้าหกเก้ากับหาเก้า
ตัดให้คนตัดวนเอาเรื่องก็แล้วกัน
จ้า อืม
ตัดเอาเองน้ำเนาะ
จ้า
สำหรับแนวทาง
มีสามหกเก้ากับศูนย์ห้าเก้าแค่นั้น
จ้า ถ้าให้บอกว่าถ้าวันนี้มันมีสามกับตัวนี้อันตรายสามตัวตรงเลยค่ะ
ไหน
อืม
นี่ มันมีติดสามแมน
สามหกเก้านี่นะ
สามตัวนี้
สาม
ถ้ารักสามลงมาตัวนี้ก็บ่เป็นอย่างนี้ล่ะสามหาเก้า
อืม
อืม
สามห้าเก้าก็ได้ค่ะเพราะมันติดสามถ้าศูนย์บ่งามตัดศูนย์แต่ศูนย์มันดับก็คือดับเลย
ครับ อืม ถ้าวิ่งก็วิ่ง
จ้าทำ
วิ่งสาม
วิ่งสามบนเหมือนเดิม
วิ่งสามบนเหมือนเดิมเด้อทุกคน
จากข้างล่างอะสิมีเก้าเอ้าหนูเกินเกินไว้แค่เก้าตัวเดียวเอ้าเก้าล่างเอ้า
อ่า เก้ามันบ่พักบ่ผ่อนเนี่ยบ่เก้านี่
ติดเก้าบอค่ะ มันบ่ขี้ข้านมันมัน ลูก
มัน
เตี้ย
ขยัน
บ่ขี้คร้านมันมัน
ลูกขยัน <laughs> ลูกขยันมีเก้าค่ะ
เก้านี่ขยันแท้เนาะ
เก้านี่ขยัน
ลูกขยันออกค่ะ โอเค
ขยันแท้นะเก้านี่เนาะ
มาแทบทุกงวดที่ดีเลยเก้า
จ้า โอเคไม่ยีสอน
โอเค
อ่า
สามหกเก้าศูนย์ห้าเก้าสี่หนึ่งเจ็ดนะครับ
อือหือ
ตัดเล่นเอาเด้อสองตัวนะครับสำหรับน้องแนนก็ตัดให้เฉพาะหกเก้ากับห้าเก้าแค่นั้นนะครับงวดนี้รับรอง
อืม อ่าฮะ โอเคเหมือนเดิม สามล้าน
หึ
สามล้าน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 
สามล้าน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 
สามล้านล้านบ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 น
ถามมันว่าเขาถามมันบ่ถือเฮ็ดจังได
ว่าจังไดตอนบ่ทันได้ถ่ายคลิปนี่
ถามมันว่าเขา
ถ้ามันบ่เข้าให้เหมารถมาหยังจะว่า
อันยังก็มาเลยก็
แต่ว่าเขามารถมาจิกจิกจิกเลย
เอ้ย
อ่าแล้วพี่น้องเอา
เอาพี่น้อง
นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับน้องแนนก็เป็นผู้เอาคนอารมณ์ดีนะครับก็ให้แนวทางแม่นพร้อมอ่ะ
โอเค จ้ะ ค่ะ
งวดนี้ถือว่าเป็นงวดที่สองของปีหกเจ็ดเนาะ
นะครับ งวดที่สอง
หกเจ็ดเนาะ
ครับแล้วเดี๋ยวจะค่อยมาตามสองตัว
อ่างวดแรกเข้าไปแล้ว
จ้ะ
สองตัวน้องแนนว่าให้มาใหม่อีกรอบหนึง
ครับผม
แม่นค่อยมาใหม่ก็ได้เนาะ
ถ้าบ่มาก็สั่งแล้วว่า
จ้ะ
บ่มาก็สร้าง
จ้ะ
มามาก็บ่ได้
มาจะถือผู้เดียวว่าเป็นหยังค่ะ
เอ้า
เนี่ย
ส่งค่าน้ำมันรถอ้ายเนี่ยเป็นหยังกันซั่น
ถือ
ถือได้หาร้อยเนาะ
กัน
เออคือเรื่องหาร้อยไหม
เออ เออ เออ
โอเคครับผมอ้าว
อ่า อ่าบ่เป็นหยัง
โอเค
ขอบคุณน้องแนนมากครับ
เอาขอบคุณน้องแนนครับ
ขอบคุณค่
ผม
สวัสดีค
ะ
ครับสวัสดีครับ
รับสวัสดีครับ
อ้าวมันเขา
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม